ไอ้เจ้าหลอดไฟ แอล อี ดี แบบนี้เขาเรียกว่าหลอดไฟข้าวโพดครับ เพราะว่ามันมีหลอดไฟ แอล อี ดี เม็ดเล็กๆติดอยู่เต็มเลย จนดูคล้ายกับเม็ดข้าวโพด ซึ่งหลอดไฟแบบนี้จะกินไฟน้อยกว่าหลอดแบบไส้มากๆ เสียบสายไฟเข้าไปได้เลยแฮะ ไม่ต้องบัดกรีเลย นี่ถ้าผมไม่เห็นตัวอักษรจีนแวบๆเมื่อกี้นี้นะ ผมดูไม่ออกเลยนะว่าสิ่งนี้มันคือไข่นกกระจอกเทศน่ะ เป็นการแกะสลักไข่นกกระจอกเทศ นึกว่าเป็นการแกะสลักหินอะไรสักอย่างเสียอีก โอ้ เห็นรอยสว่านเจาะลงไปในแท่งพลาสติก ชัดมาก วาดรูปกรอบใบงานเป็นรูป Powerpuff Girl น่ารักสุดๆ น่าจะวาดเองทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ปริ้นเป็นภาพร่างออกมา และเอามาระบายสีอย่างเดียว พอเห็น Powerpuff Girl แล้วนึกถึงเพลง New Jeans เลย Look is a new me ไปดูเขาแพ็คกล้วยใส่ลังส่งขายกัน น่าจะเป็นกล้วยคัดเกรดแหละ เพราะว่าหวีกล้วยสวยมาก ห่อดีมาก มีการดูดอากาศออกจากถุงพลาสติกอีกแน่ เพื่อยืดอายุกล้วยไม่ให้สุกเร็วจนเกินไป ออสรัม เป็นการตัดลูกกวาดที่น่ารักมาก เอ้ย ที่เร็วมากเลยครับ ว่าแต่ว่าสองคนนี้น่าจะเป็นพ่อลูกกันหรือเปล่า เพราะหน้าตาคล้ายกันมาก เป็นธุรกิจครอบครัวอะไรอย่างนั้น เออ ไอที่เกาะอยู่เต็มเสานั่น มันคือหอยใช่ไหมครับ มองแวบแรกนึกว่าจอมปลวก ใช้อุปกรณ์คล้ายถังรูดเก็บหอยเอาอย่างนี้เลย ปกติเราจะใช้อุปกรณ์สีเขียวเนี่ยในการขูดพวกมะละกอหรือว่าขูดแครอทเป็นเส้นๆใช่ไหมครับ แต่ในคลิปนี้เขาเอามาขูดผักกาดขาวเป็นฝอยเลย ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นเครื่องทอผ้าแหละ ทอผ้าได้แต่อย่าทอถอยนะ แฮ่เขามีแต่ท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอยอ่ะอุปกรณ์ที่ดูคล้ายกุญแจนี้ มันมีไว้ใช้ตัดเส้นด้ายหรือว่าเส้นไหมทอผ้านี่เอง นั่งขับรถแบบนี้นานๆคงเมื่อยแย่ ใช้นี่สิ หมอนรองคอรองหลังเบาะนั่งรถยนต์ แค่ดูยังรู้สึกสบายเลย แค่เอามันฝรั่งใส่เข้าไปในเครื่องนี้ มันก็จะออกมาเป็นเกลียวสปริงแบบนี้เลย ไม่ต้องใช้มือหมุน แม่พอเห็นมันฝรั่งทอดแบบนี้แล้วก็อยากกินเลยแฮะ ยิ่งเอาไปโรยผงปาปริก้านะ บอกได้คำเดียวเลยว่า the best สีมันน่ากินนะ แต่ไม่รู้ทำไม ผมเห็นแล้วผมนึกถึงจอกแหนที่ลอยอยู่เต็มคลองอะ่ะ นึกภาพออกใช่ปะ น้ำใสๆหนืดๆที่เทใส่ลงไปน่าจะเป็นพวกน้ำเชื่อมหรือเปล่า ว้าว จุยนอนฮากสลามออกมาเฉย จะดูดกลับก็ได้เหรอ เดี๋ยวฮากเดี๋ยวดูดเพลินนักแล ไปชมความสามารถของเครื่องทำเส้นแป้งเครื่องนี้กัน สะดวกมากๆ เพียงแค่ใส่ผงแป้งลงไปนะฮะ เดี๋ยวที่เหลือเครื่องมันจัดการเองหมดเลยอะในกระบวนการสุดท้ายก็จะได้เส้นเหมือนเส้นบะหมี่แบบนี้ เครื่องปริ้นสติกเกอร์ขนาดกระทัดรัด ใช้กับแผ่นสติกเกอร์ได้หลากหลายขนาดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นเล็กแผ่นใหญ่แผ่นน้อยแผ่นนิดเหมาะเอามาพิมพ์สติกเกอร์แบรนด์สินค้าตัวเอง หรือไม่ก็สติกเกอร์ thank you เป็นอย่างยิ่ง ไปดูวิธีที่เขาใช้ในการทำลวดลาย pulse บนแผ่นอลูมิเนียมกัน pulse ก็คือสัญญาณชีพจรนั่นเอง เหมือนปะ ดูแล้วรู้สึกถึงจังหวะการเต้นของหัวใจเลยแฮะ ตึกตึกอาคารอาคาร เฮ้ ใจหายเบิดนึกว่าเอาคางคกมาขัดซะแล้วเห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำคล้ายหนังคางคกเลย มันคืออะโวคาโดสินะ จ้า ข้างในอะโวคาโดเป็นถั่ววอลนัทเหรอเมื่อกี้ คราวนี้เป็นขนมโดนัทสอดไส้แมลง ตุ๊กตุ่นอีหยังวะ มันคล้ายขนมคอเป็ดเลยแฮะ หรือที่ภาษาจีนเรียกว่าอะอัมเอ๊ะผมออกเสียงถูกหรือเปล่าเดี๋ยวขอไล่แป๊บอะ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 อ๋อมันต้องเป็นอะอัมสิไม่ใช่อะอัม เนาะ นี่คือแก้วชงอัตโนมัติอย่างนี้แจ่มเลยว่าจะหาซื้อมาไว้ชงมุกซะหน่อยฮึ่มพูดไปเรื่อยมันจะมีแท่งแม่เหล็กกวนสารที่มีลักษณะคล้ายแคปซูลยามาให้ใช้ในการหมุนเพื่อคนน้ำเป็นหลุมเลยคุณประสบปัญหาเวลาเปิดประตูแล้วลูกบิดกระแทกผนังใช่หรือไม่ทีวีใหญ่ขอเสนอปลอกสวมลูกบิดกันกระแทก เขาเอาเม็ดช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลมาเรียงใส่ในจานรูปหัวใจ จากนั้นก็ค่อยๆเทน้ำใส่ลงไปปรากฏว่าสีที่เคลือบอยู่นั้นมันค่อยๆละลายกลายเป็นงานศิลปะที่คาดไม่ถึงโอ้มีแถมแม่เจ้าที่ติดสกอตเทปแบบใหม่ดีไซน์คล้ายปืนฉีดน้ำเลยน่าสนใจเวลาตัดเทปกาวก็แค่เหนี่ยวไกดูใช้ง่ายมากๆน่ากินปะล่ะไปดูขั้นตอนการทำกันครับเขาเอาแป้งสีม่วงสีเหลืองมาห่อด้วยแป้งสีปกติรีดให้เป็นแผ่นแบนแล้วก็เอามาม้วนม้วนแล้วผ่าแบะออกมามันดูคล้ายไข่หวานญี่ปุ่นเลยแต่มีขนาดใหญ่กว่า อ้อจะมาขายเครื่องดูดฝุ่นในรถยนต์แบบไร้สายนี่เองไอ้ยะถึงจะดูก้องแก๊งแต่แรงดูดไม่ก้องแก๊งเลยนะฮอฟ ป๊าดมันคือน้ำแข็งป่นเหรอนั่นเหมือนหิมะเลยอ่ะดูเหมือนเขาจะเอาน้ำแข็งนะฮะที่มันป่นแบบหยาบๆมาทำการบดอีกทีให้มันละเอียดยิบแหมถ้ามีน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนี่แจ่มเลยนะเนี่ย เอาทรายมาอัดในบล็อกแบบนี้จะสร้างอะไรกันนะว่าแต่ทำไมถึงไม่ใช้ปูนหรือว่าจะอัดทรายให้แน่นก่อนแล้วค่อยเอาปูนมาฉาบผมก็เดาไปเรื่อยเนาะอย่าเชื่อผมมากนะครับให้ฟังหูไว้สองหู ยางที่วางซ้อนกันสูงขนาดนี้จะถูกบีบอัดจนเหลือแค่ไหนไปดู โอ้ my god ความสูงลดลงไปประมาณห้าเท่า ที่โรงงานแห่งนี้เขาไม่ได้เอาถุงมือผ้าไปจุ่มน้ำยางแฮะแต่เขาใช้วิธีการเอาแผ่นยางมาติดที่ถุงมือผ้าแทน มันเป็นเตาอบขนมที่เจ๋งบรมพอเขาวางแผ่นแป้งลงบนแผ่นเหล็กเตาเมื่อแผ่นเหล็กหมุนครบรอบแป้งก็จะสุกพอดีจะว่าไปขนมที่อบเสร็จแล้วมันดูคล้ายข้าวเกรียบว่าวเลยนะแต่แป้งมันหนากว่า ผมเดาว่าคุณพี่เสื้อเทาแกมีหน้าที่ทาสีแผ่นไม้ตรงจุดที่สีมันถลอกหรือสีมันไม่ติดหรือเปล่าเพราะว่าผมเห็นแกถืออุปกรณ์ที่เป็นลูกกลิ้งทาสีอ่ะเอ๊ะหรือว่ามีหน้าที่นับแผ่นไม้ น่าจะเป็นโรงงานส่งขายส่งออกกระเทียมนะครับมีทั้งแบบที่แกะและไม่แกะส่วนในคลิปนี้เป็นแบบแกะโอ้แกะกันไวมากเลยกระเทียมนี่ขาวเนียนกรุบกริบทุกกลีบเชียว ผมเดาว่าเครื่องมือที่เขาใช้ในการไสเปลือกไม้ออกนั้นมันน่าจะเป็นเลื่อยยนต์หรือเปล่าแต่เป็นเลื่อยที่ถอดใบเลื่อยออกแล้วติดตั้งตัวไสเปลือกไม้ที่เป็นลูกกลิ้งนี้เข้าไปสายอ่อนต่อสว่านไฟฟ้านี่คืออุปกรณ์เสริมที่ช่วยให้สามารถนำสว่านไฟฟ้าไปเจาะหรือขันน็อตในจุดที่ไม่สามารถนำสว่านไฟฟ้าเข้าไปได้โดยตรงคุณผู้ชมดูออกไหมครับว่าสิ่งที่เขาบีบมันออกมานั้นมันคืออะไรใช่แล้วครับนี่คือลูกชิดนั่นเองลูกชิดที่เอาไว้ใส่ในไอศครีมหรือน้ำแข็งใสนั่นแหละโดยลูกชิดจะอยู่ข้างในลูกเต๋า ออโตเค ไอเราก็นึกว่าเป็นหินซะอีกที่ไหนได้ เป็นสลามหรอกหรือ โอ้ดีมากเลยมนุษย์ตรงนั้นแหละ โดนเส้นขมองสุดๆ เจ้าเครื่องนี้มันมีชื่อว่าเครื่องขัดมันปูนแบบนั่งขับครับ เครื่องหนึ่งประมาณแสนเก้าแม่พอเห็นพี่แกขับแล้ว ผมนึกถึงรถบัมป์ในดรีมเวิลด์เลยแฮะ โอโยโย นี่ก็เป็นการสตัฟเกลียว แท่งโลหะหรือ น่าจะเป็นการคัดแยกปลาตามน้ำหนักนะครับ แต่ที่ผมงงก็คือถาดลำเลียงปลา มันรู้ได้ยังไงว่าต้องเทปลาใส่ลังไหน หรือว่าที่ถาดมันจะมีตัวชั่งน้ำหนักอยู่ด้วย แม่เจ้า ใส่แค่ในแก้วไม่พอ นี่ลามออกมานอกแก้วเลยหรือ นี่ถ้าไม่มีจานรองอยู่ใต้แก้วนะฮะ มันจะดูเป็นอะไรที่เลอะเทอะมาก สิ่งที่ใส่เข้าไปในเครื่องนั้น น่าจะเป็นผ้าหรือเปล่า โอ้มันหุบมันหุบ หุบแล้วคล้ายรูปดอกไม้เลย ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ดูเจ๋งดี เขาใช้วิธีการเผาน้ำแข็งบนถนนให้ละลาย แล้วค่อยใช้ไม้ถูถูออกเหรอแปลกดี กล่องใส่ไม้จิ้มแขวรูปแพนด้า น่ารักอ้า พอกดแล้วไม้โผล่ออกมาจากกลางหน้าผาก เอาไปล่อแมวหรือไง ใครจะไปคิดนะครับว่าไอ้ถุงพลาสติกธรรมดาธรรมดาที่เขาเอาไว้ใส่แกงใส่ของ สามารถเอามาทำเป็นตัวปั๊มรูปดอกกุหลาบแบบนี้ได้ ฮอนหลีมอนหลี หุ่นยนต์ทาสีพื้นก็มา ไม่แน่ใจว่าเขาตั้งโปรแกรมไว้ให้มันทาสีพื้นของมันเอง หรือว่าใช้รีโมทบังคับนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนมันก็เจ๋ง โอโยโย แค่ดูเขาขูดขอบแผ่นโลหะ ทำไมมันเพลินจังนะ เศษโลหะที่ถูกขูดออกมา มันดิ้นพร่านพร่านราวกับไส้เดือนถึกน้ำร้อน ชุดผ้าคลุมโซฟา มีให้เลือกหลากหลายลายหลากหลายขนาด เพียงแค่สวมเข้าไปก็เหมือนได้โซฟาใหม่ แถมยังช่วยป้องกันโซฟาเปื้อนอีก เออ เข็มตำนิ้ว เอานี่ไปใช้สิ ปลอกสวมนิ้วป้องกันเข็มตำทำให้เลือดออกเป็นโลหิต ภาคอะไร น่าจะเป็นการทำประทัดไม่ขีดไฟนะครับ เคยเล่นกันไหม ที่เวลาจะจุดประทัดต้องเอาแท่งประทัดไปขูดกับข้างกล่อง เหมือนจุดไม่ขีดไฟน่ะ อธิบายเป็นตุเป็นตะ ถ้าไม่ใช่ขึ้นมานี่หน้าแหกเลยนะตู ตุ๊กตาเทพไฉสิงเอียน้อยโยกย้ายได้ น่ารักมากมาย สนใจมีไว้บูชาสักตัวไหมครับ น้องจะทำให้มีโชคมีลาภหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ถ้ามีน้องไว้บันเทิงเริงรมแน่นอน จะทำการยิง paper shoot ใน สาม สอง หนึ่ง โบะอ้าว น่าจะเป็นการสูบยาเส้นนะครับ แฮ่จะบ้าเหรอ ไม่ได้หมายถึงตรงนั้นเซ่ เอาใหม่เอาใหม่ น่าจะเป็นการนำแผ่นหนังมาตัดให้เป็นเส้นๆนะครับ จะไปมัวใช้ที่คีบหรือตะหลิวพลิกขนมทีละชิ้นคงไม่ทันกิน ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ พลิกทีเดียวได้เป็นสิบชิ้น ไปดูเขาปั้นน้ำตาลเป็นรูปมังกรกันครับ อือหืองานละเอียดละเอียด ฮึใช้ชิ้นเดียวกันจริงดิ เป็นการสกรีนโลโก้ลงบนแผ่นรองพื้นรองเท้าด้านในนะครับ ว่าแต่ว่านี่มันคือโรงงานผลิตรองเท้าไนกี้จริงปะนี่ หรือว่าเป็นของทำเลียนแบบ ฮะ แม่เจ้า เทคนิคการปั้นแป้งแบบนี้ท่านได้แต่ใดมา แค่ปาดแป้งไปบนตะเกียบที่วางเรียงกันสี่อัน แป้งมันก็กลายเป็นเกลียวแบบนี้เลย รถของเล่นเหล่านี้น่าจะผลิตในอิตาลีนะครับ เพราะมันเป็นรถของเล่นมิลาน ฮือนั่นมันมิลาน อ่า ได้แล้วหนึ่งมุกสบายใจแล้ววันนี้ เฮ้ย รถของเล่นถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ ฮึไม่ใช่ไก่ย่างนะตัวเธอ ว่าแต่ว่า เมื่อไหร่จะเผาเสร็จครับเนี่ย จะเทน้ำร้อนใส่แก้วหรือ เลียลี่ นี่มันเรื่องจริงปะเนี่ยทำไมเหมือน ซี จี เลย ไปดูการตัดลิปแบบชัดตาแตกกันครับ ลิปสติกที่ถูกตัดจนหมดแท่ง มันก็ยังไม่น่าเสียดายเท่ากับเธอที่แม่งหมดใจ นี่เป็นไง นอกจากจะไม่คมแล้ว ยังงมอยู่ตั้งนาน มีเครื่องปอกเปลือกผลไม้แบบนี้ มันก็สะดวกดีนะครับ แต่ผมว่ามันไม่เหมาะเอามาปอกเปลือกส้มเลยแฮะ น่าเอาไปปอกพวกแอปเปิลสาลี่มากกว่า ส่วนส้มใช้มือปอกเหมือนเดิมดีแล้ว มันเป็นบิงซูรูปแบบหนึ่งครับ ที่มาในรูปแบบของเส้น คล้ายๆกับเส้นโรตีสายไหมอะต่างกันตรงที่เส้นที่ได้มันเป็นน้ำแข็ง อยากลองกินดูสักเถื่อ อ่าเขาตัดแต่งต้นกระบองเพชรเป็นรูปมือเลยอ่า เป็นการนำยางรัดผมนะครับ มาติดกาวต่อกันทำเป็นห่วง แม้คลิปนี้จะไม่มีอะไรพิเศษ แต่คนดูนั้นพิเศษนะ อะอาเสี่ยวเฉย อะหือ บีบครีมแต่งเค้กเป็นรูปกระโจมอย่างแจ่ม แต่ถ้าจะให้ผมกินเค้กคนเดียวทั้งก้อนนี้ คงกินไม่ไหวแน่ๆ ไม่ใช่ว่าอิ่มนะฮะ แต่เลี่ยนครีม ไปชมฝีมือการแต่งจานอาหารของเชฟผู้นี้กันครับ สุโขยนี่ เขาวาดซอสเป็นเส้นโค้งอย่างเซียน ราวกับใช้วงเวียนก็มิปาน มือนิ่งมาก จะเฮ้ยเบอร์เกอร์อะไรวะจุกได้ด้วย ไม่ว่าจะจิ้มยังไงก็ไม่ถูก หลบได้ฉ่ำเวอร์ หลบเก่งนักใช่ไหม ได้ งั้นไม่จิ้มแล้ว ตบแม่มเลย ไอ้เครื่องออกกำลังกายแบบนี้ มันเล่นอย่างนี้เองเหรอเพิ่งรู้ ทำไมลุงแกเล่นแล้วดูเท่จัง แต่ตอนผมเล่นนะ เหมือนทำกายภาพบำบัดเลย พลิ้วจัดๆยังกับเครื่องออกกำลังกายนี้มันเกิดมาเพื่อแกเลย ให้ตายเถอะ แค่ขุดดินพรวนดินจำเป็นต้องพร้อมเพรียงกันขนาดนี้ไหมครับเนี่ย ยังกับเงาตามตัว น่าจะเป็นถ่านอัดแท่งนะฮะ ผมเคยใช้แต่แท่งกลมนะ แต่แท่งเหลี่ยมแบบนี้ไม่เคยใช้ อุ้ย แซะออกมาเป็นแผ่นยังกะแซะสีทาบ้านเนี่ย ว่าแต่มันคือแป้งเหรอ อ๋อไม่ใช่ เป็นข้าวเหนียว พอแซะออกมาแล้วคล้ายข้าวเกรียบว่าวเลยอะแต่แผ่นบางกว่า ที่กำลังเย็บขอบอยู่นี้มันก็คือ ตราติดเครื่องแบบของพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ ตราเท่ดีแฮะ ยังกับตราเครื่องแบบหน่วยคอมมานโดหน่วยสวาทอะไรอย่างนั้นน่ะ ไปชมส่วนหนึ่งของโรงงานผลิตน้าคูณกระแป๋งกัน แฮ่อาหารกระป๋อง เครื่องซักผ้ากระจิ๋วหลิว ไม่รู้ว่าซักจริงได้หรือเปล่านะ แต่ถังซักมันหมุนได้ด้วยอ่ะ เนี่ยแหละเค้กฟองน้ำของแท้ ไม่ได้มีแค่ฟองน้ำนะ มีสกอตไบรท์ติดมาด้วย <laughs> สีเหมือนไปไซส์เหมือนยันฟองน้ำยาล้างจาน เป็นการใช้ความร้อนจากหัวแรงนะครับ ในการแกะลายแผ่นไม้ แกะเป็นคำว่า ค่อยกลับมาใหม่นะ วันนี้เราปิดร้านแล้ว เป็นคลิปล้มโดมิโนแบบสั้นๆ แต่ถ้าว่ามันหรรษาเฟร่อ Wow, the snow that is falling from the roof is very exciting to see. ป๊าด อันนี้คือทำมาแจกเพื่อโปรโมทสินค้าใหม่หรือเปล่า นี่มันคู่แข่งไอศครีมสเวนเซ่นเลยนะครับเนี่ย มีชื่อว่าไอศครีมมาเป็นเส้น ไอเดียเข้าท่าน่าลิ้มลอง ชอบตรงที่เอาวิปครีมไปหมกไว้ใต้ไอติมนี่แหละ อื้อหือน้ำตาลเคลือบโดนัทนี่หยดติ้ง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 นี่มึงกะจะติ๋งติ๋งจนจบคลิปเลยใช่ไหมเนี่ย คุณผู้ชมกำลังคิดอย่างนี้กันอยู่ใช่ไหมล่ะ สิ่งที่กำลังถูกลำเลียงขึ้นไปตามสายพานและก็ถูกลมเป่าใส่ลัง มันคืออะไรไม่รู้เห็นไม่ชัด นึกว่าเอาลูกโป่งมาจุ่มฟิล์มลอยน้ำทำเป็นลายดอกไม้ซะอีก แต่ไม่ใช่แฮะ จะเป็นเช่นไรเมื่อเอาหน้ากากพี่เอกการ์ดล็อกเฮอร์มาจุ่มฟิล์มลอยน้ำลายอย่างพัง เขาจะทำเมนูอะไรออกมาให้เราได้ดูกัน เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการผสมแป้งเลยแฮะ พออบเสร็จก็เอามาผ่าครึ่ง แล้วก็เอาเนื้อย่างมาใส่ลงไป feel คล้ายแฮมเบอร์เกอร์เลย ไปดูการปั้นปูนเป็นรูปดอกกุหลาบครับ แต่ถ้ากูไม่หลาบก็แปลว่ากูตื่นอยู่ยังไม่หลาบ มุกบาทสองบาทไม่สิ น่าจะแค่สตางค์สองสตางค์ก็เล่นไปก่อน What โอ้ ลูกสาวพ่อเอาไข่ไก่มาติดกาวต่อกันเป็นรูปไก่และลูกเจี๊ยบอัจฉริยะจริงๆ แต่ว่าทีหลังช่วยเก็บไข่ที่ต่อออกมาไว้ด้วยนะลูก เล่นทิ้งซะหมดแล้วจะกินอะไรล่ะ เฮ้ย สิ่งที่เขากำลังประกอบอยู่นั้น น่าจะเป็นข้อต่อของอุปกรณ์อะไรสักอย่างนะครับ หรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็นว่าเราไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือเขาประกอบได้เร็วมากอะหือ เอามือไปจุ่มในเทียนหลอมแบบนี้ไม่ร้อนแย่เหรอครับ ค่อยๆแกะเทียนออกมา กลายเป็นถุงมือเลย ชูสามนิ้วแบบนี้ หรือว่าคนที่ทำนั้นจะเป็นเนตรนารีสามัญ นี่คือแอปพลิเคชันช่วยแก้รูบิก เพียงแค่ตั้งสีแต่ละหน้าของรูบิกในแอป ให้ตรงกับรูบิกที่จะแก้ มันก็จะคำนวณวิธีแก้วิธีหมุนออกมาทีละขั้นตอน ให้เราสามารถแก้ตามหมุนตามได้เลย เจ๋งเป้า อุ๊ยผอยโห
เฮ้ยพวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน